สวัสดีคุณผู้ชมนะยินดีต้อนรับสู่ Mister Freud Channel นะครับ วันนี้ยังคงอยู่กันในเกม MapleStory M นะ จริงๆ หลังจากอัปเดต patch V Matrix มาเนี่ยมีหลาย ๆ อย่างอยากพูดมากเลย โดยเฉพาะเกี่ยวกับ การเล่นมันก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ทั้ง weekly weekly mission daily อะไรต่าง ๆ เนี่ยโอ้โหต้อง ปรับตัวประมาณนึงเลยนะ แต่ว่าพอ พอใช้เวลาไปไปมาๆเนี่ยนะฮะจริง ๆ วันนี้ผมก็ อยากจะพูดคุยเกี่ยวกับตัวละครหลักหลังเปลี่ยน patch แหละแต่ว่า นะฮะมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมคาใจว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะใน Kerning M Tower เนี่ยนะฮะ ผมไม่เคยผ่านชั้นที่ สี่สิบหก ได้เลยนะฮะ ด้วยความที่damage เราไม่พอแล้วก็ Bomb Punch ติด cap เอาจริงถ้าผมกินยาหนักๆจริงๆอาจจะได้นะ แต่ว่าด้วยความที่เวลาผมเล่นเนี่ยผมกินแค่ยาจาก ทางยูนนะทางไอ้แค่ สาม อย่างที่มันได้ฟรีอะนะฮะหรือไม่บางทีมีbaby มาก็ดีไปนะฮะเนี่ยพวก corn jelly fish salad stir fry pork noodle soup with mushroom อะไรพวกเนี้ยผมกินแค่เนี้ยนะฮะ ซึ่งพอมันอัปเดต patch มาในเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะ ไปไปมามาเว้ยผมผ่านชั้น สี่สิบแปด เฉยนะฮะ คือเมื่อก่อนนั้นเนี่ย สี่สิบหก ไม่ผ่านนะ แค่เลดอะไร Leader Taga ก็ไม่ผ่านแล้วนะ แต่ว่าพอ พอ patch เอ่อ V Matrix มาเนี่ย skill อะไรต่างๆ มันเปลี่ยนไปเนาะนะฮะตอนนี้เนี่ยผมผ่าน สี่สิบหก ก็ผ่านแล้ว สี่สิบเจ็ด ก็ผ่านแล้ว Leader Scarboss นะฮะ สี่สิบแปด Quiet the อะไรนะ Quiet the Angry Taga นะฮะ ต่อมานะฮะก็จะเป็นตัว Quiet the Furious Scarboss นะฮะเป็นสิงโต สี่สิบเก้า แล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาลุ้นไปด้วยกัน ผมยังไม่เคยทดสอบมาก่อนว่าผ่านไม่ผ่านอะไรยังไงนะ ยาที่ผมกินเนี่ยนะฮะผมจะกินแน่นอนกินเหมือนเดิม พวก cold jelly stir fry noodle เนี่ยกิน แล้วก็เติม Baby Chick Cookie ที่ได้มาฟรีด้วยนะฮะ บวกกับ นี่อันนี้ผมซื้อมาจากร้าน ร้านของ อะไรวะ เดี๋ยวนะ ผมดูกัน อ๋อเนี่ยใช้เหรียญ Kerning M ซื้อนี่แหละนะฮะ Bucky Wheat กับเอ่อ Carrot Juice นะฮะ ส่วนไอมันจะมีอีกอันหนึ่งที่ผมจะกินด้วยเหมือนกัน ซึ่งคิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะมากๆ ก็คือ Boss Rush Boost Potion อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะ เก็บไว้ถ้าชั้นนี้ผ่านเนี่ย จะได้ซื้ออีกอันมาลองลงชั้นที่ ห้าสิบ ดูนะ แต่นี้ได้มาจาก เปิดกล่องอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้จริงๆ ขออภัย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปลงกันดูว่าไอ้ชั้น สี่สิบเก้า เนี่ยนะฮะไอ้ตัว character ตัวเนี้ยของยังของแดงอยู่เลยเนี่ยนะฮะ มันจะผ่านไปได้ไงค่าพลังเพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะหลัง patch นะฮะโอเค เดี๋ยวไปดูกัน รายละเอียดอื่นเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันนะฮะมันมีเปลี่ยนแปลงไปเยอะแหละถ้าสังเกตกันจริงๆนะฮะโอเค ปกติเนี่ยผมจะเช่าตัวเมื่อก่อนเนี่ยที่คุณพีทเออคุณพีทคุณพีทอยู่ไหนคุณพีทเนี่ยเมื่อก่อนคุณพีทนอนน้อยเนี่ยเคยอยู่กิวผมนะฮะผมก็จะเอาแกมาเป็น เป็นตัวช่วยนะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะตอนนี้ผมมี คุณ นี่คนนี้นะครับ เอาพระมาช่วยนะฮะคุณสิวอ่านถูกไหมวะ คุณซีอิ๋วเหรอไซอิ๋วนะฮะคนนี้คนนี้มาช่วยนะบิชอป นะผมไม่รู้ว่าดีที่สุดไหมแต่ว่าผมก็ใช้เขาผ่านมาโดยตลอดนะแล้วก็เอา ตัวบูคเนียบูคเนียเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคือผมลอง เข้ามากด detail เนี่ยของสล็อตบูคเนียเนี่ยผมก็เอา Time Leap ลงนะแต่ไม่แน่ใจว่า มันยังใช้ได้ไหมนะแล้วก็เอาอะเอาตัว Dark Knight มาลงเพิ่มเวลหน่อยนะฮะแล้วก็ ไกเซอร์นะโอเคประมาณนี้ไม่ขาดไม่เกินนะเข้าเลยนะแล้วเดี๋ยวกดรัวๆนะกดยารัวๆโอเคมีอะไรให้กินบ้างโคเจลลี่ หมูกินลูกไก่กินคี carrot juice buckwheat แล้วก็อันนี้นะฮะบูทบอสรัช <laughs> มานะฮะโอเคเดี๋ยวเรา buff ก่อน แล้วก็อมตะทีหนึ่งอ่ะลองดูนะฮะผ่านไม่ผ่านยังไงไม่รู้เลยนะฮะณจุดจุดนี้ นะฮะโอเค แยกร่าง Spirit Incarnation นะฮะเลือดหมื่นกว่ากว่าคุณผู้ชมว่าจบไหมผมว่ามีแนวโน้มนะด้วยอัตราการลดของ เอช พี ที่รวดเร็วด้วยส่วนหนึ่งผมว่าเพราะว่าผม กินยาค่อนข้างเยอะด้วยแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้กินอันอื่นๆเลยนะฮะแต่วันนี้มีทั้ง chicken มีทั้ง buckwheat มีทั้ง Boss Rush แล้วก็มีอะไรอีกอันหนึ่งเพิ่มเข้ามาเอ่อ carrot juice นะฮะค่า crit rate ก็ค่อนข้างสูงมากๆนะฮะแป๊บเดียว แปดพัน แล้วคิดว่ามีแนวโน้มสูงที่จะจบนะฮะ อืมนี่นะฮะ สี่ล้านกว่านะไอ้ที่บอกจะติด cap ติด cap ใน patch ก่อนหน้าเนี่ยว่าแบบว่าพอมาถึงเนี่ยปรากฏว่าเขาลดเปอร์เซ็นต์ของ Bomb Punch เฉยเลยนะดังนั้นเนี่ยมันไม่เกินสี่ล้านแล้วนะฮะผมก็เลยดูด้วยความที่ว่าไอ้ไอ้ Spirit Claw เนี่ยเฮ้ยมัน buff ขึ้นมาแรงขึ้นอีกมากเลย เมื่อบวกลบคูณหารดูแล้วกับเปอร์เซ็นต์ของ Bomb Punch ที่ลดลงแต่ผมคำนวณแล้วนะ Bomb Punch ถึงแม้ว่าจะลดลงอะแต่ว่า ด้วยความที่ หมัดที่สามกับสี่เนี่ยมันมันสี่ฮิตอะ มันน่าจะแรงขึ้นนิดนึงนะฮะแต่ว่าพอมาคำนวณ ดี พี เอส จริงๆเนี่ย ผมไม่ได้มาคำนวณเป็นตัวเลขหรอกแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพอมันอัพ patch มาปุ๊บเนี่ย ผมก็ลองกับหัวฮอนเทลตอนนั้นไม่ได้ลองให้ดูนะผมอยากลองอยาก research ดูแล้วก็มันมีใบ hyper แจกฟรีด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้คลิปที่เปรียบเทียบก่อนหลังจริงเดี๋ยวไว้ทำให้ดูนะอันนี้พูดคร่าวๆว่าไอ พอผมลองเนี่ยกับเป้าเดียวเนาะเพราะไอไอหลายเป้าเนี่ยเราไม่ต้องแคร์อยู่แล้วยังไงก็จบนะฮะแต่ว่าไอพวกเป้าเดียวเนี่ยเราต้องเอา ดี พี เอส สูงสุดปรากฏว่าเฮ้ย Spirit Claw ที่อัพเอ่ออัพ hyper เต็มเปลี่ยนมาอัพ hyper เต็มเนี่ยเฮ้ยมันมัน ดี พี เอส มันมันเร็วกว่าเว้ยถึงแม้ตัวเลขมันจะดูน้อยนะแต่ด้วยความที่มันเร็วมันรัวเนี่ยเออมันจบมันเร็วกว่าเนี่ย แล้วตอนนี้เนี่ย เอช พี เนี่ยมันลดเกินครึ่งแล้วนะผมค่อนข้างมั่นใจว่า <laughs> จบแน่ๆนะชั้นที่สี่สิบเก้า <laughs> เร็วมากนะด้วยความที่เรากินยาพวกนี้ด้วยแหละฮะมันก็เลย ค่อนข้างจะชิวๆไปเลยนะฮะสำหรับ เอ่อ Kerning M Tower ชั้นที่สี่สิบเก้านะแป๊บเดียวนะเดี๋ยวรู้เรื่อง เออ อันนี้ตอนนี้บุคาเนียผมตายละ เลยไม่รู้เลยว่าไอ้ Time Leap มันใช้ได้หรือเปล่านะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมว่าไม่ว่าจะยังไงมันก็น่าจะจบแล้วแหละ โอเค แยกล่าง สปิริต นะฮะ อืม เป็นไง เรียบร้อย โอ้เหลือทั้งสองนาทีนะ ผมว่าชั้นที่ห้าสิบเอาจริงมีลุ้นนะ ถ้าเรากินบัฟขนาดนี้ผมว่ามีลุ้นเลยบอกเลย พูดตรงๆ <laughs> นะฮะ แต่ว่าผมน่าจะยังไม่ไปต่อหรือลองต่อเลยก็ได้นะ เพราะไหนๆบัฟมันยังมีอยู่ แต่ว่าตอนนี้ผมเช่าใครไม่ได้แล้วก็อาจจะต้องพึ่งพาตัวเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าการพึ่งพาตัวเองมันจะจบไปยังไงนะ จะปล่อยทิ้งเลยก็เสียดายนะ เดี๋ยวลองดูก่อนจบไม่จบนะฮะ อ่ะ ลองดูแฟนทอมอะไร ลูมินัส แล้วก็เดมอนแล้วกัน ตัวรองผมไม่ได้เก่งอะไรนะฮะ มีแต่ตัวธรรมดามากๆ อ่ะ ลงไม่ได้ด้วยนะฮะ ซาฟอนไม่ถึงนะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ค่อยมาต่ออีกวันหนึ่งก็ได้รอวันที่ยังเช่าได้อยู่ละกัน ช่วยไม่ได้นะฮะ โอเคนะ วันนี้ก็มาเฮ้ย ชั้น สี่สิบเก้า จบแล้วก็ถ้ากินบัฟประมาณนี้ผมมองว่ามีแนวโน้มที่จะจบชั้นที่ ห้าสิบ ได้หรือเปล่า ต้องลองดูผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่แถวอะ แต่ถ้าได้มาได้แหวนวงนี้มาก็เอ้ย ไม่แย่เลยนะฮะ โอเคนะ วันนี้มา มาพูดคุยให้หายคิดถึงกันประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าจะยังติดตามกันอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ใครยังไม่กด subscribe กดให้ด้วยละกันนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้แหละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกัน